วันนี้เราจะมาทอดนี่นะครับผม มันคืออะไร กรือโป๊ะหรือเปล่าครับ เขาเรียกว่ากรือโป๊ะหรือเปล่า จะลองทอดดูนะครับว่ามันจะอร่อยไหม ไม่เคยทอดกินสักทีนะ จะลองดูครับ เขาทอดยังไงเนี่ยเนี่ย โอ้โหทำไมมัน ทำไมมันแบบกรอบเร็วจังเนี่ย เออมันขึ้นเร็วจัง โอ้ แต่มันก็ มันสุกเร็วอะเนี่ย สุกเร็วมากครับ เป็นไง เป็นไง กรอบๆเลยครับผม กินเนี่ยก็อิ่มแล้วครับเนี่ย มันไหม้หรือเปล่าเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าสุกหรือยัง <laughs> ไม่เคยทอดครับ นี่ทอดครั้งแรก ทอดครั้งแรก อุ๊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  เนี่ยเป็นไง เป็นไง ฟูดีเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะกรอบนะผมว่านะ น่าจะกรอบอร่อยนะ เพิ่งทอดครั้งแรกครับผม ได้มานานแล้วครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะแดกแล้วเลยทอดกินก่อนครับ เนี่ยครับจะเป็น เป็นแบบนี้เป็นแผ่นแข็งๆแบบนี้นะครับ ตอนแรก พอเราใส่ลงไปปุ๊บมันก็จะฟูบเลยนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นไง เป็นไง รถไฟแรงไปหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไฟแรงไปนะเพราะว่านะ แบบนี้มันก็มันจะไหม้หรือเปล่าเนี่ย ง่ายโอเคเนี่ย สีสันมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ หืม ลองชิมดูก่อน อร่อยไหม อืม กรอบดีครับ กรอบอร่อยดีครับ ปิดแก๊สก่อน ถูกแล้ว เรียกว่า กรือโป๊ะ กรือโป๊ะ โอ้ไม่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 แล้วไม่แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม วันนี้เรามาทอดกรือโป๊ะ เขาเรียกว่ากรือโป๊ะหรือเปล่า น่าจะกรือโป๊ะนะ นี่ ของอร่อย จาก ภาคใต้บ้านเรา จ๊วด โอเค เนี่ยครับผม โอ้ เยอะมากเลย กรือโป๊ะ กรือโป๊ะ จะจวด